โรงเรียนบ้านเอราวัณ ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านเอราวัณ หมู่ที่สาม ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยยี่สิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสาม คน บริหารงานโดย นายวิมลศรีพรหมและนางลำดวนศรีพรหม รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเอราวัณ ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท มาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยการนำครูและบุคลากรทางการศึกษา ไปศึกษาดูงานโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบ อบรมวิทยากรโรงเรียนคุณธรรมสพท และออกอบรมให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในหลายหน่วยงาน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านเอราวัณ ได้ผ่านการประเมินและคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สี่ ดาว ผู้บริหารและครูผู้สอนมีรางวัล หนึ่งหมื่น คู่รุชนคนคุณธรรม มีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ นักเรียนทุกห้องเรียน มีโครงงานคุณธรรม ที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ ได้แก่ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบและพอเพียง ครอบครัวคุณธรรม เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่โรงเรียนบ้านเอราวัณ ได้รับการอบรมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง และครอบครัวที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครอบครัวคุณธรรม คือครอบครัวของเด็กหญิงรัตนาพรศรีพรหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาพรศรีพรหม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านเอราวัณ หนูเป็นสมาชิกครอบครัวศรีพรหม หนึ่งในครอบครัวคุณธรรม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขตสองค่ะ
ครอบครัวคุณธรรมของเด็กหญิงรัตนาพรศรีพรหม ได้กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของครอบครัว ได้แก่ ความพอเพียง ความรับผิดชอบ และความกตัญญู โดยคุณธรรมด้านความพอเพียงที่เป็นต้นแบบครอบครัวอื่น อาทิ การทำบัญชีรายจ่ายครอบครัว การออมเงิน การใช้จ่ายอย่างประหยัด ความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ อาทิ ทำงานบ้าน รดน้ำต้นไม้ ตั้งใจเรียน และทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ ทำให้เด็กหญิงรัตนาพร มีผลการเรียนระดับดีเยี่ยมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับเกียรติบัตรเรียนดีประพฤติดี ทุกปีการศึกษา ส่วนความกตัญญู เด็กหญิงรัตนาพรศรีพรหมได้ดูแลยายที่เดินไม่ได้ และความกตัญญูทุกครั้งที่มีโอกาส ทั้งนี้ยังเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตน เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ทำบุญตามกาล สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน จากการเป็นครอบครัวคุณธรรม ส่งผลให้เด็กหญิงรัตนาพรศรีพรหมได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย อาทิ รางวัลนักเรียนพระราชทานระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น รางวัลกิจกรรมยังสมาร์ทยังทำดีระดับประเทศ รางวัลบรรยายธรรมระดับประเทศ รางวัลบุคคลต้นแบบความเป็นเลิศด้านการศึกษา ประเภทนักเรียน รางวัลชนะเลิศ และรางวัลเหรียญทองอีกหลายกิจกรรมในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนทุกปีการศึกษา
หนูภาคภูมิใจ ที่ได้เกิดมาในครอบครัวศรีพรหม ครอบครัวที่มีคุณธรรม เป็นแบบแผนในการใช้ชีวิต และพวกเราจะดำเนินชีวิตให้สมกับที่ได้ชื่อว่า ครอบครัวคุณธรรมค่ะ
ครอบครัวศรีพรหมเป็นครอบครัวคุณธรรมที่เป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวอื่นได้ โรงเรียนบ้านเอราวัณจะส่งเสริมให้อีกหลายครอบครัวได้เป็นครอบครัวคุณธรรมต้นแบบ เพื่อรักษาคุณธรรมจริยธรรมให้คงอยู่คู่เยาวชนคนไทย และสร้างคนดีให้กับบ้านเมือง ดังปณิธานของโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สืบไป